นิยายวายเรื่อง สะกดรัก ตอนที่3ถึงเวลานัดหมาย ปอนที่ยืนอยู่กับคิมมีท่าทีกังวลใจ ตอนนี้ไม่รู้จะเลือกทางไหน เพราะคำขอจากพวกคิงไม่ใช่เรื่องที่จะเมินเฉยได้ วันนี้แม่กูจะมารับกลับบ้าน กูต้องรีบกลับด้วย เอาไงวะ ถ้าหากไม่ไป พวกนั้นแม่งคงเอากลุ่มเราไปพูดว่าปอดแหก ไม่กล้าไปเจอพวกมันแน่ๆ ปอนอยากไปเคลียร์แล้วก็ซัดหน้าพวกมันให้หงายเงิบ แต่ติดตรงที่คุณแม่ยังสาว ต้องมารับไปบ้านคุณยาย เขาจึงไม่มีทางเลือก นอกจากให้คิมหารุ่นน้องที่สนิทกันไปด้วยแทน เดิมทีถ้าแดนไม่ขาหัก และสิงหาไม่ถูกย้าย คงไม่ใช่ปัญหา คิมที่ยืนคิดถึงเรื่องที่พ่อพูดกับเขาเอาไว้ ถ้าหากมีเรื่องชกต่อยถึงหูอีกครั้งแล้วก็ ตัวคิมเองคงโดนย้ายไปที่ห้องหนึ่งแน่ๆ มึงไปเหอะ กูจัดการเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คนอื่นจะต้องไม่เดือดร้อนเพราะเขา แน่ใจเหรอวะ มึงไปเรียกพวกเด็กม.4 ม.5 ที่อยู่ในชมรมเรามาก็ได้ ปอนที่มีรุ่นน้องสนิทหลายกลุ่ม จึงหาทางออกให้กับคิมที่ต้องไปเจอกับพวกนั้นแค่คนเดียว คิมส่ายหน้าก่อนจะหยิบกระเป๋าขึ้นสะพายไหล่หนึ่งข้าง ไม่ต้องอ่ะ กูไม่เป็นไร กูคิมนะ 5-1 สบายสบาย น้ำเสียงพูดอย่างอารมณ์ดี เก็บความหวาดหวั่นเอาไว้ หากถามว่ากลัวเจ็บตัวไหม คิมกลัวว่าพ่อจะสั่งอะไรที่เขาไม่ชอบมากกว่า หลายคนบอกว่าพวกเขาเป็นวัยต่อต้านครอบครัว อาจจะจริงก็ได้ ที่ไม่ว่าใครจะพูดอะไร ก็รู้สึกไม่อยากจะฟังเท่าไหร่นัก เออ อย่าตายกลับมาล่ะ ปอนบอกเพื่อน พลางเอาศอกกระทุ้งแขนของคิม สองคนเพื่อนซี้เดินออกมาหน้าโรงเรียน ก่อนจะโบกมือแล้วเดินแยกกันไปคนละทาง คิมยกนาฬิกาขึ้นมาดู เดินเลี้ยวเข้าซอยข้างโรงเรียน ที่เป็นเส้นทางเชื่อมกับหลังโรงเรียน เท้าก้าวเดินไปตามทางเท้า ไม่ช้าไม่เร็ว เขาล้วงกระเป๋ากางเกง เดินมุ่งหน้าไปตามจุดหมาย บริเวณโดยรอบเป็นอาคารพาณิชย์ 3-4 ชั้นคละกัน แม้เป็นอาคารพาณิชย์ แต่ก็เป็นตึกเก่าไปแล้ว ส่วนใหญ่ไม่ได้เปิดทำธุรกิจอะไร มีไม่กี่ร้านที่เปิดเป็นร้านขายของชำ นอกนั้นก็ปล่อยให้ร้าง บางก็ปิดป้ายประกาศขายและให้เช่าในระยะยาว ตกดึกมักมีคนไร้บ้านมาปูเสื่อปูผ้าเก่ารองตัวนอน ซอยนี้ไม่ค่อยมีผู้คนเข้า เพราะถัดไปไม่กี่เมตรก็เป็นทางตันแล้ว แบบนี้พวกนั้นจึงได้เรียกให้คิมมาพบที่นี่ คิมข้ามฝั่งไปทางอาคารพาณิชย์ที่เป็นทางแคบ เดินผ่านตรงนั้นไปก็เป็นลานปูนเก่าๆที่เคยปล่อยร้างไม่ได้ใช้งาน คิมหยุดเดิน รูดซิปเสื้อคลุมสีดำที่ชอบใส่เป็นประจำ ขึ้นจรดลำคอ เขาเตรียมตัวมาอย่างดีแล้ว หากพบหน้าพวกนั้น แม้จะโดนรุมก็ต้องถือตัวใช้ฝีปากที่เก่งกาจซื้อเวลาให้พวกมันเขวแล้วหาทางเผ่นก็น่าจะพอไหว กำลังจะก้าวเท้าเดินเข้าไป มือปริศนาที่โผล่มายังไม่ได้ทันตั้งตัว ลากแขนของคิมออกมาไม่ให้เดินไปทางนั้น คิมทำหน้าเหวอเมื่อมีคนลากตัวเขาออกมา แต่พอหันมามองว่าใครที่กล้าแตะต้องตัวเขาแบบนี้ สีหน้าตกใจก่อนหน้าก็หายไป มาอยู่ไรแถวนี้เนี่ย อย่าไปที่นั่นนะ พวกนั้นมีกันเยอะ ม่านหมอกรีบตอบกลับคิม ตอนที่เขาเดินมาแถวนี้ ก็เห็นพวกนั้นรีบวิ่งกรูเข้าไปหลังตึก นายรู้ได้ยังไงว่าฉันจะไปไหนน่ะ แอบมาดักรอกันหรือเปล่าเนี่ย ม่านหมอกส่ายหน้า เขาไม่ได้แอบมารอใคร แค่มีเรื่องสำคัญที่ปล่อยไม่ได้ก็เลยต้องมาที่นี่หลังเลิกเรียนก็เท่านั้น แค่บังเอิญอย่าไปเลยนะ หมอกย้ำอีกครั้ง นักเรียนหนุ่มเอียงคอก่อนจะยกยิ้มขึ้น ทำไม เป็นห่วงอะดิ ที่นายลากฉันออกมา นี่ก็แสดงว่าเลือกอยู่ข้างฉันแล้วใช่ไหม ม่านหมอกส่ายหน้า เพราะเคยตอบคำถามนี้กับอีกคนไปแล้ว คิมจิปากอย่างขัดใจ และก็ท่าทางแบบนี้ของหมอกด้วย ถ้าไม่อยู่ข้างกัน แล้วมาช่วยทำไม หมอกไม่พูดอะไรต่อ ก่อนจะดึงแขนให้คิมออกจากบริเวณนี้โดยเร็ว นี่นี่ตอบก่อนสิ ค่อยพูดนะ หมอกไม่ฟัง เอาแต่เดินก้าวเท้าฉับๆ คิมขัดขืนอยู่เล็กน้อย แต่ก็ยอมเดินตาม กระทั่งพวกเขาเดินมาพบเข้ากับคิง ไม่รู้ว่าทำไมคิงถึงเพิ่งจะมาถึง แต่เห็นหน้ากันแบบนี้แล้ว หากวิ่งหนีพวกนั้นอาจจะคิดว่าคิมปอดแหก กลัวจนต้องวิ่งหนีหางจุกตูดก็ได้ เพิ่งมาเอง กลับไปคุยกันก่อนสิ คิงยิ้ม รอยยิ้มแบบนั้น คิมหันไม่ค่อยอยากจะมองนัก เพราะรู้สึกได้ว่ามันเสแสร้งสุดๆ เจอเพื่อนเลยจะไปส่งก่อนน่ะ หมอกมองหน้าคิมที่พูดกับคิง พลางดึงแขนให้เดินไปหลบด้านหลัง คิงเอียงคอโผล่หน้าไปมองม่านหมอก เดี๋ยวนี้เป็นเพื่อนกับหมอนี่แล้ว อย่างนั้นเหรอ น้ำเสียงที่เอ่ยถาม แฝงความไม่พอใจเอาไว้ มันทุ้มเรียบนิ่งซะจนหมอกต้องเดินชิดแผ่นหลังของคิมเอาไว้ ก่อนหน้าคิงเคยมาวอแวกับหมอกพักหนึ่ง พอหมอกที่ไม่ค่อยแสดงสีหน้าอะไร และไม่ชอบสุงสิงกับใครอยู่แล้ว ทำให้คิงเลิกตามไปสักพัก แต่ตอนนี้พอเห็นสายตาของคิงแบบนั้นแล้ว ชีวิตอันปกติสุขของม่านหมอกคงจะยากขึ้นอีกเท่าตัว ปกติเดินเข้าใกล้ยังไม่ยอมให้เราแตะตัวเลย แต่กับไอ้คิมดูสนิทสนมกันเร็วจัง คิงยืนล้วงกระเป๋าพูดเสียงยียวนใส่ แม้สีหน้าของหมอกจะเรียบนิ่ง ไม่รู้ร้อนรู้หนาว แต่ในใจตอนนี้มันกำลังเต้นรัว หมายความว่าไงวะ คนอื่นไม่เกี่ยว มึงก็อย่ายุ่งดีกว่า นัดกูมาไม่ใช่เหรอ ก็มาคุยกับกูเถอะ คิมหันกลับมาพูดกับหมอก กลับไปซะ อย่าอยู่ที่นี่ ถึงคิมจะดูไม่ชอบที่หมอกเอาแต่ทำหน้านิ่ง แต่หมอกที่ไม่เคยมีเรื่องมีราว จะมาเกี่ยวข้องจนเดือดร้อนเพราะเขาไม่ได้ แต่คนพวกนั้นมีเยอะ หมอกส่ายหน้ารีบปฏิเสธว่าจะไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น ห่วงกันดีซะด้วย คิงที่เห็นสองคนสนิทกันกว่าที่คิด ก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา ระหว่างยืนคุยกันอยู่ทางเข้าซอยแคบนั่น หนึ่งในกลุ่มของคิงก็เดินออกมาดูลาดเลาเอาไว้ว่าหัวหน้าแก๊งมาถึงหรือยัง ดวงคนมันจะซวยก็ซวยได้ง่ายๆ ไม่ทันไร พอเจอหน้าคิมหันที่กำลังยืนเผชิญหน้าอยู่กับคิง เด็กนักเรียนคนนั้นก็รีบตะโกนเรียกพวกมันมาทางนี้ในทันที ชิบหายแล้วไง คิมสบถออกมา ถ้าอยู่คนเดียวก็สู้ได้ไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง แต่หมอกกลับอยู่ด้วยแบบนี้ อาจจะทำให้เจ็บตัวไปด้วยกันหมด ไง สีหน้าของมึงมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ ว่าไหม คิงหัวเราะเยาะเมื่อเห็นคิมหันถอยหลังไป 2-3 ก้าว หมอนี่ไม่เกี่ยว ถ้าไม่ฟัง อย่าหาว่ากูไม่เตือน คิงยิ้มกว้าง ได้ แต่กูมีข้อแม้อยู่อย่าง ส่งหมอกมายืนข้างๆกู รับรองว่าไม่มีใครกล้าทำอะไรอยู่แล้ว คิมจ้องหน้าคิงเขม็ง ตอนนี้แก๊งโพดำยืนล้อมคิมกับหมอกเอาไว้หมด แม้จะหาทางวิ่งยังไง ก็อาจจะต้องเจ็บตัว สถานการณ์แบบนี้จะให้ทำยังไงได้ ถ้าไม่สู้จนตัวตายก็แค่นี้ จับมือฉันไว้ คิมพูดสั่งหมอก ขณะที่พวกนั้นก็เดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ก่อนคิมจะพูดเสียงดังขึ้นว่า วิ่ง คิมหันพาม่านหมอกวิ่งทันที เมื่ออีกคนจับมือเขาเอาไว้แน่น สองคนวิ่งตรงไปยังปากทางออก แต่มีพวกนั้นยืนกันเอาไว้ คิมไม่ได้สนใจ กระโดดเตะพวกนั้นกระเด็นไปคนละทาง วิ่งไปอย่าหันหลังกลับไปนะ คิมรีบสาวเท้าไปพร้อมกับหมอก แน่นอนว่าการหนีแบบคนขี้ขลาด อาจจะโดนล้อไปยันแก่ แต่ถ้าเลือกจะเดินหน้าก็ต้องเดินให้สุด ห้ามล้มเด็ดขาด ไม่งั้นคงโดนพวกที่วิ่งตามก้นมากระทืบซ้ำแน่ skill การวิ่งของหมอกไม่เป็นรองใครอยู่แล้ว คิมหันดูจะวิ่งไม่ทันอีกคนด้วยซ้ำ แต่โชคดีที่ขายาว ก้าวไวหน่อยก็ทันกับอีกคนแล้ว ม่านหมอกกับคิมวิ่งออกมาใกล้ถึงหน้าโรงเรียน ทว่าเหตุที่ทำให้หมอกต้องหยุดวิ่ง คือสิ่งมีชีวิตที่หมอกเคยให้อาหารมันเมื่อ3 วันที่แล้ว แมวตัวนั้น คิมหันไปมองที่แมวส้มกำลังวิ่งออกมาจากซอกตึก ฝนตกด้วย หมอกพูดเมื่อฝนโปรยลงมาเริ่มหนักขึ้น นี่อย่าบอกนะว่า คิมหันมองตามหมอก พบว่าแมวส้มตัวอ้วนกำลังวิ่งตามหมอกมา เอาแมวตัวนั้นไปด้วย เรื่องมากจังวะ คิมไม่รู้จะทำยังไง จะมาซวยเพราะแมวตัวเดียวไม่ได้หรอกนะ นายไปก่อนเลยนะ ฉันจะไปอุ้มมันมา หมอกกำลังจะวิ่งกลับไป ทว่าถูกคิมหันรั้งเอาไว้ รออยู่นี่แหละ อย่าก่อเรื่องให้มาก พูดจบ คิมก็รีบหันหลังกลับ พวกของคิมก็วิ่งไล่มาจนจะถึงตัวอยู่แล้ว ขายาวของคิมต้องวิ่งให้ทัน ต้องกะเวลาให้ดี ระยะนี้ฉิวเฉียดมาก แมวส้มที่รีบวิ่งหน้าตาดีใจ เหมือนมันจะให้ความร่วมมือดี จนคิมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน คิมรีบอุ้มแมวส้มตัวนั้นขึ้นมาพาดไหล่ แล้วผินตัวกลับลอดอย่างหวุดหวิด เกือบโดนรุมกระทืบวินาทีเฉียดตายแท้ๆ คิมหันกับหมอกวิ่งเร็วฝ่าเม็ดฝนที่กระหน่ำลงมาเม็ดใหญ่ คิงรีบสั่งให้พวกในกลุ่มหยุดตาม แม้วิ่งตามไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะวันนี้ผิดคาดเล็กน้อย เพราะหมอกกลับโผล่มาด้วย ฉันว่าพวกมันหยุดตามเรามาแล้วล่ะ หมอกพูดก่อนจะลดความเร็วของฝีเท้าลง คิมหันกลับไปมองด้านหลัง ไร้วี่แววของแก๊งโพดำแล้วจริงด้วย หาที่หลบฝนก่อนเถอะ เสียงแมวร้องทำให้คิมรีบส่งแมวที่อุ้มอยู่ไปให้กับหมอก ฉันช่วยแกไว้นะ นี่ร้องขู่กันหรือไง มันคงตกใจน่ะ หมอกอุ้มเจ้าเหมียวมาไว้ในอ้อมแขน ดูเขาจะเอ็นดูแมวส้มหน้ากลมนี่มาก ตามมาสิ หอฉันอยู่ข้างหน้าน่ะ คิมมองม่านหมอกก่อนจะยกยิ้ม ดี งั้นรีบเลย เปียกหมดแล้วเนี่ย พูดพลางถอดเสื้อคลุมขึ้นมา แล้วใช้เป็นที่กำบังเม็ดฝนที่โปรยลงมาราวกับฟ้ารั่ว หมอกพาคิมมาถึงหน้าทางเข้าหอพักที่เป็นหอที่มีความปลอดภัยสูง และค่าเช่ารายเดือนก็ไม่ใช่ว่าจะถูกสำหรับเด็กนักเรียน แต่เพราะว่าหมอกเป็นนักเรียนและยังช่วยเจ้าของหอดูแลหอพักนี้ด้วย เขาจึงได้ส่วนลดค่าเช่าทุกเดือน หอพักนี้เข้มงวดเรื่องคนเข้าออกมาก แต่ถ้ามาพร้อมกับเจ้าของหอก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาติดตรงที่ห้ามเลี้ยงสัตว์ และนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาต่างหาก ยืมเสื้อนายห่อน้องเอาไว้หน่อยได้ไหม ม่านหมอกเอ่ยก่อนจะถึงหอ อะไรนะ หอนายไม่ให้เลี้ยงสัตว์หรอกเหรอ หมอกพยักหน้า ในมือก็ลูบเจ้าขนส้มนิ่มฟูไปด้วย แล้วจะลำบากอุ้มมาทำไม ถึงจะถามแต่ก็ยอมทำตามที่หมอกพูด แค่ไม่อยากให้น้องเปียกฝนน่ะ แล้วก็ฉันไม่เจอเจ้านี่มาหลายวันแล้ว พอเจอเลยตกใจ กลัวว่ามันจะหายไปไหนอีก คิมส่งเสื้อคลุมสีดำของเขาให้หมอกห่อแมวเอาไว้ ซักเมื่อคืนด้วยล่ะ ได้สิ หมอกพยักหน้าตอบ เมื่อมาถึงหน้าห้อง หมอกเปิดห้องให้คิมเข้าไป ครั้งแรกที่มีเพื่อนมาหอ เขาจึงทำตัวไม่ค่อยถูกนัก คิมหันเดินเข้ามาในห้อง รับรู้ได้ถึงกลิ่นความสดชื่นเตะจมูก ห้องสะอาดกว่าห้องนอนเขาเยอะเลยแฮะ ดูเรียบร้อย กลมกลืนด้วยการจัดวางแบบระเบียบจัด หมอกเดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวผืนเล็ก คิมหันที่ยืนตัวเปียกที่หน้าประตู ยื่นมือรับผ้า ทว่าผ้านั่นไม่ได้มีไว้สำหรับเขา หมอกกลับเดินไปหาเจ้าแมวหน้ากลมนั่นแทน แล้วเช็ดตัวให้มัน คิมร้องหึออกมาอย่างน่าเสีย เขาชักมือที่แบอยู่กลับมา ก่อนจะเดินไปกลางห้อง ฉันก็เปียกเหมือนกันนะ หมอกเงยหน้ามองคิมที่ยืนอยู่ อ๋อ เห็นว่าตัวเองลืมต้อนรับแขกผู้มาขอหลบฝนให้ดี จึงรีบลุกขึ้นไปหยิบผ้าเช็ดตัวอีกผืนมาให้ ผืนใหม่น่ะ นายใช้ได้เลย หมอกไม่มีท่าทีอะไรเพิ่มเติม นอกจากส่งผ้าเช็ดตัวให้คิม แล้วก็กลับไปสนใจน้องแมวส้มที่นั่งเลียขนตัวเองอยู่อย่างไม่สนใจใคร คิมเช็ดผมที่เปียก ก่อนเดินไปนั่งบนเก้าอี้หน้าโต๊ะหนังสือของหมอก นายไม่มีรูมเมทเหรอ ไม่มี คิมพยักหน้ารับรู้ ก่อนจะถามเรื่องที่เขาสงสัย ไอ้คิงมันขอให้นายเข้าแก๊งมันจริงๆสินะ ดูที่มันพูดกับฉันวันนี้สิ อย่างกับไปแย่งสาวมันมายังไงอย่างนั้น หมอกชะงักมือที่กำลังเช็ดเจ้าตัวส้มอยู่ แย่งอะไรกัน ฉันแค่ไม่ได้ตอบตกลง เขาก็เลยไม่พอใจนายไปด้วย คิมพยักหน้าก่อนจะหัวเราะ จะว่าไปนายก็แปลกดี ไม่มีเพื่อนสนิทเลยสักคน แต่ยอมให้ฉันเข้าห้อง หรือว่าเปลี่ยนใจมาอยู่กลุ่มเดียวกับฉันแล้ว แค่บังเอิญผ่านไปเจอ วันนี้นายก็ช่วยแมวตัวนี้ให้กลับมาด้วย ขอบคุณนะ คิมไหวไหล่ โธ่ เย็นชาชะมัด ถามจริง ไม่เคยยิ้มหรือว่าหัวเราะเลยหรือไง มีใครเคยบอกไหมว่านายหน้านิ่งอย่างกับคนตายแล้ว ขนาดขอบคุณเขาก็ยังไร้ความรู้สึกเลย ฉันไม่รับคำขอบคุณของนายหรอกนะ ไว้ยิ้มให้ฉันเมื่อไหร่ค่อยรับแล้วกัน ทุกครั้งที่มองตากัน เหมือนอีกคนจะยิ้มให้ แต่สุดท้ายหมอกกลับทำหน้านิ่ง หลายครั้งที่มองหน้ากันแล้ว รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ขีดเส้นกั้นเอาไว้ ลึกลับมากจนคิมหงุดหงิดทุกที หมอกก้มหน้าหงุด ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะยิ้ม แต่หน้าที่นิ่งจนชิน หากยิ้มออกมาคงจะโดนล้อว่ายิ้มเสแสร้งเหมือนตอนนั้นแน่ๆ สู้กับทำหน้าเฉยเมยไปอย่างนี้ อย่างน้อยก็ไม่มีใครมองออกว่ารู้สึกอะไรอยู่ แล้วที่นี่ห้ามเลี้ยงสัตว์ จะเอายังไงกับเจ้านี่ล่ะ ที่บ้านของนาย คิมรีบโพล่งขึ้นทันที หยุดคิดไปเลยนะ ที่บ้านฉันไม่มีใครชอบสัตว์สักคนน่ะ พ่อฉันไม่ยอมให้เอาไอ้ก้อนส้มๆนี้เข้าบ้านแน่ ได้ยินคำตอบจากคิม หมอกเม้มปากก่อนจะนั่งจ้องแมวส้มนิ่งไป งั้นปล่อยไว้แถวนี้น่าจะได้ อย่างน้อยก็อยู่ใกล้หอ แอบเลี้ยงไว้ก็ได้นี่ ไม่สงสารมันหรือไง ข้างนอกฝนตกบ่อยจะตาย แม้อยากจะทำแบบนั้น แต่ก็ทำไม่ได้ หมอกไม่กล้าทำผิดกฎของหอพัก ที่มีน้ำใจลดค่าเช่าให้เขาได้ อย่างน้อยก็อยู่ใกล้กันมากขึ้น ที่นี่มีตึกปล่อยเช่า น่าจะพอเป็นที่หลบฝน หมอกพูดก่อนจะลูบหัวแมวส้มที่เอาแต่ร้องเมี้ยวเมี้ยวใส่เขา ทุกครั้งพี่ชายของเขาจะมารับ แต่วันนี้คิมที่บอกให้มารับหลัง6 โมงเย็น เพราะเขาเองที่โกหกว่ามีซ้อมฟุตบอลกับเพื่อน ตอนนี้เหลือเวลาเกือบ1 ชั่วโมง จะให้นั่งเงียบๆในห้องของคนที่ไม่ค่อยมีสัมพันธไมตรีกับใครแบบนี้ อึดอัดจะตายชัก กว่าฝนจะหยุดตก พี่ชายฉันจะมารับหลัง6 โมงเย็นน่ะ เรามาทำอะไรกันหน่อยดีไหม หมอกแหงนหน้ามองคิมด้วยแววตาสงสัย เฮ้อ โชคดีจริงๆที่มีนายเรียนเลข ขอบใจนะที่ให้ลอกนะ หมอกที่นั่งอยู่ข้างๆคิม ขณะที่อีกคนกำลังจดจ่อกับการลอกสมุดวิชาคณิตของเขาอยู่อย่างตั้งใจ มีตรงไหนไม่เข้าใจก็ถามฉันได้ เดี๋ยวฉันช่วยติว จะติวให้เสียเวลาทำไม มัวแต่เรียนกับนาย พี่ฉันก็มาก่อนพอดี คิมพูดตอบกลับพร้อมมือที่เขียนลงสมุดไปอย่างต่อเนื่อง แล้วก็อย่าลืมสิว่านายติดค้างฉันอยู่นะ หมอกพยักหน้า ก็จริงที่เขาติดค้างอีกฝ่ายอยู่ที่ช่วยไม่ให้บาดเจ็บในวันนั้น นี่คือสิ่งที่นายอยากให้ฉันช่วยเหรอ หมอกเอ่ยถามเมื่อเข้าใจว่านี่คือสิ่งที่คิมต้องการจากเขา นั่นก็คือการขอลอกการบ้านทุกวิชา ใช่ ทุกวิชาของนายจะต้องส่งมาให้ฉันลอก นั่นมันไม่ดีเลยนะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่เก่งหรอกนะ แค่ไม่อยากจะทำน่ะ ชีวิตฉันยุ่งจะตาย การบ้านพวกเนี้ยก็เยอะแยะไปหมด เสียเวลามานั่งทำให้วุ่นวายทำไมกัน หมอกนั่งนิ่งไม่ตอบอะไร คิมหยุดเขียน เขาวางปากกา ก่อนหันไปมองหน้าของหมอก เดือนเดียวก็พอ แค่เดือนเดียวที่ฉันจะให้นายมาเป็นเบ๊ให้ฉัน ว่าไงนะ คิ้วของหมอกขมวดขึ้นอย่างสงสัย เวลานายอยู่ข้างๆฉัน ดูเหมือนไอ้คิงจะไม่พอใจมากๆเลยนะ เพราะงั้นมาเป็นเบ๊ให้ฉัน1 เดือนต่อจากนี้สิ ไม่หนักหนาอะไรหรอกน่า ก็แค่ช่วยทำการบ้านนิดหน่อย เวลาฉันเรียกหาก็แค่มาเจอบ้างเป็นครั้งคราวเท่านั้นเอง คิมยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจให้หมอก ตอนแรกที่เรียกให้เลือกเข้ากลุ่ม อีกคนก็ปฏิเสธโดยไม่คิดด้วยซ้ำ แต่พอบอกให้เป็นเบ๊ไม่นานอีกคนก็ดูจะยอมง่ายๆซะด้วย แล้วอีกอย่างหากไอ้คิงเห็นคงผิดหวังน่าดู หมอกพยักหน้าตกลง แม้จะไม่เข้าใจว่าคิมหันจะแกล้งเขาอีกหรือเปล่า แต่ก็อยากขอบคุณที่ช่วยเอาไว้ แล้วอีกอย่างเวลาคิมทำดีกับหมอกก็ไม่ได้แย่เหมือนคนอื่นพูดกันด้วย คิมหันใจดี แต่อีกมุมก็ดูจะหัวรั้นไปบ้าง โดยรวมแล้วดูรักเพื่อนจะตาย เวลาผ่านไปใกล้จะ6 โมง ฝนก็หยุดตกแล้ว ฟ้าเริ่มโปร่งขึ้น ดวงอาทิตย์ใกล้จะหมดหน้าที่ คิมที่จดการบ้านเสร็จก็เก็บหนังสือที่เปียกฝนเข้ากระเป๋าเอาไว้ รีบอาบน้ำเถอะ พี่ฉันใกล้ถึงแล้ว หมอกหันไปมองแมวส้มที่นั่งเลียขนของมันจนแห้งฟู ฉันอุ้มไปให้แล้วกัน เอาไว้ข้างๆหอนาย หมอกพยักหน้าตกลง ฝากเทอาหารไว้ให้น้องด้วยนะ หมอกเดินไปหยิบซองอาหารเปียกยื่นให้กับคิม เขาซื้อมาตุนไว้ไม่มากนัก กะว่าจะเททิ้งไว้ให้ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น 2-3 วันมานี้ไม่เจอมันเลย อาหารเปียกจึงพอมีอยู่บ้าง โอเค ไปละ คิมอุ้มแมวใส่กระเป๋า เขารูดซิปให้พอมีรูระบายอากาศ อีกแล้ว สายตาแบบนั้นที่มองกลับมา มันมีอะไรซ่อนไว้กันแน่นะ คิมเดินไปโบกรถที่กำลังเคลื่อนเข้ามาจอดหน้าหอพัก เป็นรถเก๋งสีบรอนซ์ของพี่ชายเขานั่นเอง หอเพื่อนเหรอเนี่ย เคนเอ่ยถามน้องชาย อ๋อ เพื่อนใหม่น่ะ รอแป๊บหนึ่งนะพี่ คิมปิดประตูรถก่อนจะเดินไปหน้าตึก3 ชั้นข้างหอพักของหมอก เขาเปิดกระเป๋า อุ้มเจ้าแมวส้มตัวนั้นออกมา อยู่ที่นี่นะ ฉันให้แกกินนี่แล้วค่อยไป คิมฉีกซองอาหารของเจ้าแมวที่หมอกเอาไว้ให้เทลงพื้น กลิ่นของปลาทะเลดึงดูดให้เจ้าส้มรีบเดินมาเลียกินอาหารที่มีมนุษย์ใจดีเทให้ คิมนั่งมองเจ้าแมวส้มก่อนจะเอามือไปลูบหัวของมัน อร่อยงั้นสินะ อย่าหายไปไหนอีกล่ะ พวกเราเกือบซวยเพราะแกเลยนะ อยู่ดีๆเหรอเจ้าเหมียว ขึ้นรถได้แล้วน่า เคนตะโกนเรียกน้องชาย เพราะเขากำลังรีบ คิมลุกขึ้นก่อนจะทิ้งเจ้าเหมียวส้มตัวนั้นให้ดื่มด่ำกับมื้ออาหารเย็นไปเพียงลำพัง เขาเดินขึ้นรถ ก่อนรถจะเคลื่อนตัวออกไป สายตาเหลือบมองที่กระจกข้างรถ เช็คดูว่ามันจะปลอดภัยดี ใครจะคิดว่ามันกำลังวิ่งตามรถเขามา จอดรถก่อนพี่ คิมรีบบอกพี่ชายให้หยุดรถทันที เคนมองตามน้องชายด้วยใบหน้าสงสัย อย่าบอกนะว่าจะลงไปอุ้มแมวนั่นกลับมาด้วยนะ วิ่งตามขนาดนี้จะทิ้งแกได้ยังไง มาเถอะ ถือซะว่ารับเลี้ยงแกไว้ชั่วคราว ไว้เจ้าของแกมีที่อยู่ใหม่ พร้อมแล้วค่อยจะคืนให้ก็แล้วกัน เสียงร้องเมี้ยวเมี้ยวเหมือนตอบรับอย่างดีใจ ฉันบอกไว้เลยนะ ว่าแกทำแบบนี้พ่อไม่มีทางยอมแน่ เคนพูดทันทีเมื่อเห็นน้องขึ้นรถมาพร้อมกับเจ้าเหมียวขนฟูสีส้มนั่น